สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องเกียรติจิตวุฒิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิพงษ์แก้วมูลครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ มีนามว่า นิโคลา เทสลาครับ มีผลงานที่โดดเด่น นักวิทยาศาสตร์นิโคลา เทสลา เขาได้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลา ประดิษฐ์มอเตอร์ไฟฟ้า กระแสสลับ ประดิษฐ์หลอดฟลูออเรสเซนต์ คิดค้นวิธีการสื่อสารแบบไร้สาย คิดค้นรีโมทคอนโทรล ขอให้น้องๆพูดตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่
นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่
มีนามว่า
มีนามว่า
นิโคลา เทสลา
นิโคลา เทสลา
ผลงานที่โดดเด่น
ผลงานที่โดดเด่น
เขาได้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลา
เขาได้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลา
ประดิษฐ์มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ
ประดิษฐ์มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ
ประดิษฐ์หลอดฟลูออเรสเซนต์ คิดค้นวิธีการสื่อสารแบบไร้สาย
ไร้สาย
คิดค้นรีโมทคอนโทรล ขอบคุณครับ